สวัสดีค่ะ อร่อยง่ายๆสไตล์เล็กๆค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาทำเมนูผัดซีอิ้วเส้นเล็กกุ้งสดกันนะคะ ปกติก็จะเป็นแต่ผัดซีอิ้วเส้นใหญ่กับเส้นหมี่ เดี๋ยววันนี้เราลองมาทำเส้นเล็กดูค่ะ ก็ส่วนประกอบเราก็จะใช้ตัวเส้นเล็กนะคะ ให้เพื่อนๆล้างน้ำก็ดีค่ะ ให้สะเด็ดน้ำนะคะ แล้วก็ตัวคะน้าค่ะ ชอบคะน้าก้านหรือคะน้ายอดใช้ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็กุ้งสดค่ะ ปริมาณตามชอบเลยนะคะ อันนี้ล้างเรียบร้อยผ่าหลัง แล้วก็ไข่ไก่ค่ะ กระเทียมแล้วก็เครื่องปรุงทั้งหมด อันนี้พริกดองเหลืองนะคะ เอาไว้กินกับผัดซีอิ๊วของเรา เดี๋ยวเราไปทำกันค่ะ เรามาลงมือผัดซีอิ้วเส้นเล็กกุ้งสดของเราเลยนะคะ ใช้กระเทียมค่ะ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วยกุ้งสดตามชอบเลยค่ะ วิธีการลงกุ้งแล้วจะทำให้กุ้งของเราเด้งอร่อยเลยนะคะ ให้ฝั่งหนึ่งสุกก่อนค่ะ แล้วถึงจะกลับนะคะ อย่าคนไปคนมาค่ะ กุ้งจะจะเนื้อจะเละค่ะ พอกุ้งเซ็ตตัวข้างหนึ่งแล้วนะคะ ถ้าเป็นกุ้งตัวใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ ให้กลับเลยค่ะ เนื้อกุ้งก็จะเด้งเลยนะคะ ตอนนี้เราจะตามด้วยเต้าเจี้ยวค่ะ ประมาณสักเศษหนึ่งส่วนสามช้อนโต๊ะนะคะ ไม่ต้องเยอะค่ะ ตอนนี้เราจะใส่เส้นแล้วนะคะ เส้นให้เพื่อนๆใช้ประมาณสัก อ่าหนึ่งขีดหย่อนๆนิดๆค่ะ สำหรับหนึ่งจานนะคะ ตามด้วยน้ำค่ะ ประมาณหนึ่งร้อยมิลลิลิตร เราจะปรุงเครื่องค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ ใช้ครึ่งช้อนโต๊ะ ตัวน้ำมันหอยค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะ ระหว่างปรุงเครื่องให้เพื่อนๆนะคะ เปิดไฟอ่อนๆค่ะ แล้วก็ซีอิ๊วดำหวานค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะ ตามด้วยซอสปรุงรสนะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะ ใส่น้ำปลาแหลมเค็มนิดหน่อยค่ะ เศษหนึ่งส่วนสามช้อนโต๊ะ ไม่ต้องเยอะนะคะ เพราะเรามีส่วนของเต้าเจี้ยวด้วย เราจะผัดเส้นเล็กให้นานนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าเขาจะมีความแข็งอยู่ เราจะผัดจนน้ำเริ่มงวดค่ะ พอน้ำเริ่มงวดนะคะ ให้เขี่ยข้างๆค่ะ ลงไข่ไก่เลยค่ะ พอไข่เราเริ่มเซ็ตตัวนะคะ ให้ใส่ตัวคะน้าเลยค่ะ มากน้อยตามชอบเลยนะคะ เราก็ผัดจนตัวคะน้าของเราสุกนะคะ อันนี้ก็ เรียบร้อยค่ะ ผัดซีอิ้วเส้นเล็กกุ้งสดของเราก็พร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ เราให้โรยพริกไทยนิดหน่อยค่ะ ก็จะมีความหอม เพื่อนๆก็อาจรสชาตินี่จะอร่อยพอดีเลยนะคะ ถ้าต้องการเผ็ดเราก็ใส่เป็นพริกดองค่ะ ประมาณนี้นะคะ เส้น เส้นเล็กผัดซีอิ๊วกุ้งสดของเราก็เรียบร้อยค่ะ รสชาติจะกลมกล่อมพอดี แล้วก็กินกับคู่กับพริกนะคะ ก็จะเผ็ดๆนิดๆพริกไทยด้วย ทดลองทำดูนะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ สวัสดีค่ะ